สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับรถจากลูกค้านะครับเราซื้อมาเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็น Vios นะครับปี 2006 นะครับผมเป็นสีดำนะครับผม เราจะมาดูสีรอบๆคันก่อนนะครับผม ล้อยางนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็เลยมาถ่ายวีดีโอก่อนนะครับแล้วก็ อาจจะดูตัวสกปรกเลยนะครับผมสีก็ตามสภาพเลยนะครับ ตามนี้เลย นี่คันนี้ครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เจ้าของเดิมนะครับผมเป็นทหารนะครับผม <laughs> ครับผมมาดูคอนโซลด้านหลังนะครับผม อันนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมไม่มีขาด เลยนะครับ สวยเลยนะครับผมไปดูคอนโซลด้านหน้านะครับ นี่ครับผม นี่ครับด้านข้างคนขับนะครับไม่มีขาดไม่นะครับคอนโซลยังสวยอยู่นะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ยังไม่ได้ล้างนะครับอย่างที่บอกนะครับผมเลยถ่ายดิบๆเลยนะครับงานดิบ เอาละครับเดี๋ยวมาดูเรามาสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับผม ติดทีเดียวชึ่งเลยนะครับผม คันนี้นะครับทดลองขับมานะครับผมเดี๋ยวเปิดแอร์ครับ นี่มาถึงแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม แอร์เย็นเลยลมแรงๆเลยนะครับผมโอเค ตรงเกียร์ใช้ได้ปกตินะครับเข้านิ่มเลยนะครับผมไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะครับผม มาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดก่อนลืมฮะ อันนั้นเปิดแล้วเปิดยัง ครับผมมาดูห้องเครื่องนะครับผมอ้าว ลืมเปิดเหรอ สักครู่นะครับ นี่ครับ ใครกำลังหารุ่นนี้นะครับผมแต่ไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับผมผ่อนไม่แพงด้วยครับผมผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเองครับผม แป๊บนึงนะครับ อันนี้เปิดแล้วครับ เดี๋ยวผู้ช่วยเปิดให้หน่อย นี่ครับผม มาดูครับห้องเครื่องครับ อันนี้ยังไม่ล้างให้อย่างที่บอกนะครับผม เครื่องเดินนิ่งๆอยู่นะครับผมมาดูนะครับโอ้โหเป็นนั่นตรงนี้เนาะ มีการครับ เครื่องนิ่งๆเดินนิ่งๆเลยนะครับผมใครกำลังหารถไว้ใช้งานนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม คุ้มแน่นอนนะครับ ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ